กรี๊ดเหมือนจ้างมา ชอบใช่ไหม เพราะว่าเพลงนี้จะตั้งใจจะร้องให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ คืออยากจะบอกว่าตอนนี้ไม่อยากจะหลับตาเลยเพื่อพลาดสิ่งดีๆที่เห็นอยู่ข้างหน้าตอนนี้นะคะ หวานใช่ไหม มาขอได้นะคะมาขอได้ คือทางบ้านสามารถแถมข้าวสารให้เลยกินลุยสวนฟรีตลอดชีพได้เลยนะคะ ดีไหมคะ เป็นอะไรกันคะเงียบจังเลยคะ บางทีก็พูดไปเอ๊ะนี่ฉันพูดคนเดียวอยู่หรือเปล่านะ
มาประชุมสัมมนาหรือเปล่า
ฮะเอามาอีกแล้วเสียงนี้มาอีกแล้ว ตามมาหลอกหลอนตลอดแป๊บนึงนะคะ เฮ้ยแป๊บนึงอยากอยากเจอเสียงมากเลยอะ ทำไมคะชอบ ชอบส่งเสียงมาตลอดแต่ไม่โผล่มาคืออะไร เสียงใครคะเมื่อกี้ เออ
เต๋ามั้ง
อะไรนะคะ เอาปล่อยมันเถอะเนาะ ผู้หญิงหน้าตาดีจะโดนรังแกตลอด เข้าใจกันใช่ไหมคะ คือจะไม่อยากจะให้คนต่อไปร้องหรอกที่จริงอ่ะคืออยากจะพูดแล้วก็เชิญถ่ายรูปได้ตามสะดวกนะคะ หลายป้ายที่ไม่ใช่ป้ายจอยอาจจะรำคาญ แต่ขอให้อดทนนะคะ เพราะจะเป็นแบบนี้จริงๆ เข้าใจได้ จะไม่อยากโอเคพูดพอแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าคู่ต่อไปแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคู่ที่ หวานที่สุดใน SummerLove นี้เลยนะคะฤดูรักมากๆเลยทีเดียวเป็นคู่ที่หลายคนเห็นแล้วอยากจะจับไปเล่นละครด้วยกันเป็นคู่พระนางเลยจริงๆนะคะ คิดว่าเป็นใครคะ คือมองข้ามตรงนี้ไปเลยหรือว่าอะไร ยืนอยู่อย่างนี้คืออะไร ไปลุ้นกันเองเอาเองดีกว่านะคะจะติดอ่างเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิต ขอบคุณค่ะ อุ้ย รูปแบบนี้ชอบมากนะคะ อยากจะแขวนให้ทั่วบ้านเลยจริงๆ อ่ะฉันพอใจแล้วจ้ะฉันรอแค่สิ่งนี้ พร้อมหรือยังคะ เอาไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะขอลาแล้ว ขอตัวนะคะขอบคุณค่ะ